หลังจากที่เราซื้อ บิตคอยน์เหรียญ ADA เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาขายหรือว่าตั้งขายไว้นะครับเผื่อราคาขึ้นสูงเราก็จะได้กำไรจากการขายในครั้งนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเข้ามาสอนวิธีการขายเลยแล้วกันนะครับ โอเค เราเข้ามาที่เหรียญ ADA นะครับ เข้าที่เทรดนะครับ หลังจากเราเข้ามาในเทรดของ ADA แล้วนะครับ เราก็มาเลือกที่ขายนะครับ ตอนนี้เรามีเหรียญ ADA อยู่ 5.9 เหรียญนะครับ หรือประมาณ 6 เหรียญนะครับ วิธีการขายก็คล้ายๆวิธีการซื้อนะครับ มีทั้ง limit แล้วก็ market นะครับ วันนี้เราก็ตั้งขายเป็นแบบ limit นะครับ เราจะตั้งขาย 85 บาทนะครับ 85 บาท เดี๋ยวจะลองตั้งขายดูนะครับ เดี๋ยวจะเลือกเป็น 100% เลยนะครับ หลังจากเลือกขายที่ 100% แล้ว เราก็ตั้งราคาขายไว้นะครับ ที่ 85 บาท เราก็จะได้กำไรจากการขายนิดหน่อยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาตั้งรหัส Two Factor นะครับ 292336 นะครับ 292336 แล้วกดขายนะครับ โอเค การตั้งขายของเรานะครับ ก็เรียบร้อย ราคาที่ 85 บาทนะครับ ตั้งขายสำเร็จแล้ว ก็มารอลุ้นกันนะครับว่าเหรียญ ADA จะขึ้นเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็มาแตะที่ 85 บาทเมื่อไหร่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นวิธีการขายบิตคอยน์ของเหรียญ ADA นะครับ ในแอป Bitkub นะครับ ก็เพื่อนๆลองขายดูนะครับ วิธีการง่ายๆครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ชอบคลิปนี้ครับช่วยกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม